เรือนิ่งแล้วพี่น้องท่านผู้ชมที่เคารพ
ร่องน้ำแดงเรือดีไม่ธรรมดาเทพนรสิงห์88จากเสาให้เสาเฮสวะสระบุรีโดยการควบคุมทีมงานของเสียชนิดเทพโพใบ ครั้งสุดท้ายท้ายสุดช่างออสหนองดินแดงนักระปัทมะเป็นผู้ตกแต่งทำสาวเรือลำนี้เจอกับเรือร่องน้ำน้ำเงินฝั่งคนี้กองเรือยุทธการหรือว่ายุทธการนาวาใช้มนุษย์กบพายกองทัพเรือครับครั้งสุดท้ายท้ายสุดก็ในช่างคนเดียวกันครับออสหนองดินแดงนักระปัทมะครับคู่นี้มีความหมายเข้าเทียบทุนแล้ว แดงฝั่งกนนเทพนรสิงห์88เสือเท่าเจ้าตำรับพยักร้ายไม่มีวันตาย
ครับ
แมวเก้าชีวิตครับเรือลำนี้เจอกับเรือยุทธการนาวาถ้าสดต้องยุทธการนาวา
ถ้าเก๋า
ต้องเทพนรสิงห์88ครับ
ครับ
จวนแล้ว
แม่
ครับเมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ครับ
นะครับให้ทีมงานของ บึงการ เว็บไซต์บึงการนะครับให้ไปรวมกันที่เวทีกลาง
ครับ
นะครับเพื่อเข้าสู่พิธีปิดการแข่งขันพร้อมกับ รับถ้วยพระราชทานนะครับแล้วก็ไทยลองบิ๊กด้วย
ออกออก มาแล้วโว้ยมาแล้วจ้าพี่น้องชาวเรือท่านผู้ชมครับเร็วทันใจไหวตาตาไม่รอช้าที่เกินไปในเมื่อกรรมการเปิดปล่อยยิงปืนขึ้นฟ้าเทวดาอยู่ไม่ได้เลยเว้ยในเมื่อร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงพอโน้นในน้ำเทนอนสิงแปดใส่เกียร์สี่ผายวิ่งมาเจอกับเรือร่องน้ำน้ำเงินฝั่งนี้น้ำยุทธการนาวายุทธการนาวาการไม่ปล่อยโชตีตลอดทะเลาะไม่เลิกอะไรบนด้วยพี่ผายแรงไปยี่น้ำก็จุกกระจายตะเลิดตะเลิดต่างคนต่างผายต่างคนต่างซัดต่างคนต่างอัดต่างคนต่างบนต่างคนต่างบี้ต่างคนต่างก็ยี่ขี่แต่กี่แต่ร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงในน้ำเทพจระสิงแปดผายแรงจะแสงนี้จะแสงนี้เจอยุทธการนาวาการนาวาการไม่ปล่อยโชตีตลอดทะเลาะไม่เลิกเสียอาบอกกูนั่งไม่ติดแล้วโว้ย
เอาละเว้ยเอาละหวาดูสิว่าใครเป็นหมู่เป็นจ่าใครเป็นผู้ว่าไหนอำเภอระหว่างเที่ยวนี้ยุทธการนาวาชนะมาแล้วหนึ่งเที่ยวแต่เที่ยวนี้ดูสิว่าเทพนรสิงห์ไปจะขวาใช้ได้หรือไม่ต่างคนต่างอัดต่างคนต่างฟัดต่างคนต่างบดต่างคนต่างบี้ตีน้ำกระจุยกระจายฝ่ายฟังฝุ่นตลบกับลำน้ำดูกันแต่ไม่ออกบอกกันแต่ไม่รู้ว่าใครอยู่ใครไปตอนนี้เทพนรสิงห์ไปเริ่มจะใส่เกียร์สี่บี้ไปเกียร์ห้าพาไปเกียร์หกกุ้งหอยปูปลาปลาหลดปลาไหลเทโพเทปาปลาจาริยาหดตุแม้แต่ปลาเจโลยังหนีตะเลยตะเลยแม้แต่พญานาคที่อยู่ในลำน้ำโขงอันนี้หนีไปอยู่บนกองไม้ขีดไฟไปแล้วมาดูสิว่าสักขีพยานที่ตรงนี้เป็นสักขีพยานว่าเทพนรสิงห์เป็นหรือว่ายุทธการนาวาจะคว้าชัย
ดูสิว่าในเที่ยวนี้ครับยุทธการนาวาอยู่ในร่องน้ำน้ำเงินครับจะทำอะไรเทพนรสิงห์88ได้หรือไม่ผ่านมาประมาณ300กว่าเมตร300กว่าเมตรยังไม่ถึงครึ่งสนามครับยุทธการนาวายุทธการนาวาอยู่ในร่องน้ำน้ำเงินไล่บดไล่เบียดไล่บดไล่เบียดไล่แทรกพยายามจะแซงพยายามจะแซงเทพนรสิงห์แต่เทพนรสิงห์88บอกว่ายอมไม่ได้ยอมไม่ได้ต่างคนต่างไม่ยอมต่างคนต่างไม่ยอมแล้วมีการแข่งขันในเที่ยวที่3เที่ยวนี้ดูที่ว่าใครจะกำเส้นชัยใครจะกำเส้นชัยเทพนรสิงห์88พยายามตีไล่ตีไล่คอหัวเรือคอหัวเรือให้เสมอแต่จะเสมอได้หรือไม่ได้
ต
คนต่างผายต่างคนต่างอัดต่างคนต่างเปิดน้ำขึ้นมาเอาละโว้ยหัวผายท้ายเปิดหัวผายท้ายเปิดต่างคนต่างยังไม่มีใครยอมใครดูส่วนในน้ำของมนุษย์กบยุทธการนาวาล่องน้ำน้ำเงินอยู่ฝั่งทางนี้ติดกับท่านผู้ชมพี่น้องชาวเรือเอาลุยดูซะใส่กันมาเต็มพิกัดอัดกันมาเต็มน้ำโขงดูซุจะยอมไม่ยอมเทพนรสิงห์88เทพนรสิงห์88ดูซุไล่บี้กันมาไล่บี้กันมาจะใส่กันทันไม่ทัน
เอาละโว้ยไม่รู้ว่าไฟไหม้ข้างไหนแล้วมาเทพนรสิงห์88นำมาว่านำมาบานมาเลอะเทอะแล้วมาล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงภายแรงจะหนีรอดปลอดภัยมายุทธการนาวาบอกว่าต่างคนต่างพายต่างคนต่างมายุทธการนาวาเริ่มใส่เกียร์ใส่เกียร์ใส่เกียร์แล้วขวา
ว่าแล้วร่องน้ำแดงผายแรงระเบิดแต่ตอนนี้น้ำเทพนรสิงห์88ผายดียุทธการนาวาผายบี้กันมา88ยังหนีอยู่88ยังหนีอยู่ยุทธการนาวาบี้กันมา88ยุทธการ8ยุทธการ
88ยุทธการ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  พี่น้องครับตบมือให้เหลือทั้งสองลำนะครับพี่น้อง
ครับตบมือด้วยครับพี่น้องตบมือด้วยครับ
ครับกรรมการไม่รอช้า ตัดสินเรือที่อยู่ร่องน้ำแดงเทพนรสิงห์88เป็นเรือชนะเทพนรสิงห์88เป็นเรือชนะเป็นแชมป์ได้ไป150,000ของถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพพระรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในปีนี้ครับพี่น้องผู้ใหญ่เทพมีอะไรครับเชิญนะ
ครับตั้งแต่ในช่วง วันที่ 9 10 และ 11